สวัสดีครับผมศูนย์พิราคาเคลือบแก้วเซรามิกนะครับผม วันนี้เรามีงาน recoat นะครับผม ก่อนจะเข้างาน recoat นะครับ เราจะมาอธิบาย คันนี้ก่อนนะครับคันนี้เคลือบแก้วที่ศูนย์ของเราไปก็เข้าปีที่3แล้วนะครับผม คันนี้ก็เป็น Nissan BIG-M นะครับ เป็นของลูกค้าอยู่ใกล้ๆกับทางศูนย์ของพิริคาของเรานะครับ เดี๋ยวเรียกง่ายๆก็เรียกว่าคุณลุงดีกว่านะครับ คุณลุงก็เป็นรถค่อนข้างจะอายุก็ค่อนข้างเก่ามากนะครับ ก็หลายปีนะครับ น่าจะ 30 ปีที่แล้วเนาะแต่ว่าด้วย ความแบบรักรถนะครับ ก็อยากดูแลไม่ว่าจะเก่าเราก็ดูแลได้ให้ได้นะ เพราะว่า ทางศูนย์ของเราเคลือบไปหลายคันคุณลุงเห็นว่าเงางามก็อยากให้รถของเรา เงางามเช่นกันก็นำรถมาเคลือบเนาะทีนี้ก่อนมาเคลือบนะครับจะอธิบายนิดนึงนะครับคันนี้จอดตากแดดเลยนะครับ โดนแดด 100% เลยครับ จอด อยู่ใกล้ๆมันจะมีลานจอดของคุณลุงนะครับ อยู่ที่วัดนะครับก็จอดอย่างนั้นตลอดเลย ไม่ได้โดนร่มสักนิดเลยครับผม ทีนี้สีของเขานะครับจะดูก็ยังมีความเงาอยู่นะครับผมวันนี้เราก็มาจะเคลียร์พื้นผิวแล้วก็ลงน้ำยาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าความเงาก็ยังมีอยู่นะครับยังเงาแต่ว่าตรงเนี้ยจะโดนแดดค่อนข้างจะ เยอะเนาะเพราะว่าจะหนึ่งจะเป็นความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ของแสง UV ฝุ่นละอองต่างๆตัวนี้ก็จะโดนเยอะเนาะส่วนข้างๆก็ไม่ค่อยจะโดนมากนะครับแต่ความเงาของ น้ำยาเคลือบแก้วเซรามิกเนี่ยก็ยังเห็นมีความแวววาวอยู่นะตามข้างๆก็ยังเงาอยู่นะครับผมครับคุณลุงขับไปแล้วก็โดนเฉี่ยวมาเพราะว่าคุณลุงก็อายุก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผมบางที คุณลุงเป็นพ่อค้าขายกับข้าวนะครับนี่ก็ตอนเช้าๆตื่นแต่ตี 3นะครับขับไปนะไปซื้อกับข้าวก็โดนเฉี่ยวบ้างนะก็แต่ว่าความเงาของอย่างสีดำนะครับ ก็ลองดูครับว่าท่านผู้ชมเห็นว่ามันมีความ เงาความใสอยู่นะครับผม คุณลุงบอกว่าขับไปตลาดแบบจอดรถแบบ ปีเดียวกันนี่นะครับเพราะว่าจะมีการแบบว่าในกลุ่มนะครับก็เห็นโอ้โหแบบรถแกทำไมลุงเล่าให้ฟังรถแกทำไมยังเงายังอันนี้อยู่เลยอ่ะบางทีคนเวลามีคนชมว่ารถเรานี่สวยมันก็มีความภาคภูมิใจในตัว ในรถของเรานะครับรถเราดีเราเงางามเนาะทุกคนเหมือนกันแหละครับก็อยากให้รถเราสิ่งที่เรารักเนี่ยมีความเงามีใสสะอาดตลอดเวลาอยู่นะโอเคครับ อยากว่าจอดตากแดดลูกยงลูกยางนะครับ แบบไปหมดฝั่งโน้นเลยเห็นว่าลูกยางไปหมดเลยนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวมาดูอีกที่นึงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ค่อนข้างจะไม่ค่อยรักษานะครับเนี่ยก็คือเนี่ยแต่ว่าวันนั้นที่ไปเห็นคุณลุงนะครับ จอดไอ้นี้ตรงนั้นนะที่ลานจอดรถคุณลุงล้างเนี่ย อย่างนี้เลยครับล้างแบบนี้คือ คนอายุเยอะนะครับจะไม่มีกระบวนการล้างรถหรือว่าเทคนิคในการล้างก็คือจับกระป๋องมาเงี้ยมาแล้วก็ ผ้าเช็ดเช็ดเช็ดบิดบิดอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยดูแลกันแบบสบายๆนะครับแต่ว่ามันจะเกิดริ้วรอยง่ายนะครับแต่ว่ามันก็ยังเงาอยู่นะครับเพราะว่าขั้นตอนในการล้างจะไม่ค่อยจะครอบคลุมเท่าไหร่เนาะไม่เหมือนที่แบบศูนย์คาแคร์ที่เขามีกระบวนการของเขาล้างดีๆอันนี้ดูแลเองนะ โอเคนะครับผมยังไงก็จะผมก็จะแบ่งครึ่งอีกที่หนึ่งนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเราจะแบ่งครึ่งแล้วก็ เตรียมพื้นผิวก่อนลงน้ำยาแล้วเราจะไม่ลงเคลือบแก้วนะครับจะให้เห็นว่า มีความใสของแก้วเนี่ย หลังจากที่เราขัดเพราะว่าปกตินะครับรถที่เคลือบไปนะครับผมขออธิบายนิดนึงนะครับ เราเคลือบสีไปเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราไป car care เคลือบแว็กเคลือบอะไรดูแลเรื่อยๆเนี่ยรถก็จะเงาตลอดนะครับอันนี้ไม่ดูแลไม่ได้อะไรเลยครับแค่ล้างอย่างเดียวนะครับปกติน้ำยาไม่ได้โดนอะไรเลยนะแต่ทีนี้เราจะมาขัดเตรียมพื้นผิวนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเงา ประมาณไหนความใสจะเกิดขึ้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็จะแบ่งครึ่งกันนะครับผม แบ่งครึ่งเพื่อจะให้เห็นความแตกต่างนะครับผม รถที่เคลือบไปก็3ปีนะครับสำหรับตัวช่างเองค่อนข้างจะ คุ้มค่านะครับ3ปีเรายังมีความใสของมิติของแก้วอยู่นะครับด้วยการรักษาต่างๆของคุณลุงเขาก็ไม่ค่อยจะ ดีนักเท่าไหร่นะครับเป็นการใช้ผ้าพื้นเดียวมาเช็ดเช็ดรอบคันเนี่ยการเกิดรอยค่อนข้างจะได้ง่ายขึ้นนะครับผม โดยต่างๆแล้วก็อีกอย่างคุณลุงก็ไม่ได้เคลือบแว็กเคลือบอะไรเลยนะครับเนี่ย เป็นแบบเคลือบครั้งเดียวก็จบเลยจอดตากแดดทิ้งไว้อย่างนั้นแหละครับผม ตอนนี้เราก็จะมาปรับ ให้มีความใสขึ้นมานะครับ recoat เหมือนกับการ recoat มือเติมชั้นของตัวเซรามิกให้คุณลุงอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามผลงานขั้นต่อไปเลยนะครับผมโอเคครับ ทีนี้เราก็จะขัดไอ้ที่จะมา recoat นะครับผมเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง DA นะครับจะไม่กินสีเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวรักษา ตัวครีมของเซรามิกนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวขัดเป็นตัวปกป้องเฉยๆนะครับตัวปกป้องออกแล้วจะเติมให้ใหม่ที่จะเป็นเครื่อง ข้อเหวี่ยง DA นะครับตัวนี้จะไม่ได้ขัดเหมือนตัวโรตารี่นะครับเป็นเครื่องนวดก็ว่าได้นะครับเป็นตัวนี้กำจัดคราบขี้ไคลนะครับที่บนอยู่บนของหน้าของตัว ชั้นของเซรามิกนะครับ หลังจากที่เราทำกระบวนการตัวนี้เสร็จก็จะเป็นตัวลงตัวชั้นของ layer ของเซรามิกที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ กระบวนการถัดไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นตัวปกป้องชั้นแก้วนะครับเป็นเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า increase the protection of the glass layer นะครับตัวนั้นจะลงเป็นจะปกป้องเพิ่มสารตัวนี้เข้าไปให้สีเนี่ย ของน้ำยาเซรามิกเนี่ยอยู่ติดทนนานนะครับ อันนี้ก็เงามากเลยครับเนี่ยครับแค่นี้เองนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ลงอะไรแล้วอันนี้เราเช็ดน้ำยาไอตัวขัดอยู่นะครับ รอยก็ไม่มีนะครับรอยก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะได้เช็ดนี้หมดแล้วผมจะเคลียร์ให้ดูนะครับแล้วจะลอกกระดาษกาวออกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเคลือบข้างเดียวได้แล้วทีนี้เราต้องขัดพร้อมกันก่อนเราจะเคลือบนะอันนี้เราทำเทสให้ดูในการขัดว่าแก้วที่เราขัดกับไม่ขัดแล้วก็แก้วที่เราเคลือบไปโค้ดอยู่ยังอยู่หรือเปล่านะครับ เราตอบเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ายังเหลือค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับ แล้วก็จะลอกให้เห็นความแตกต่างนะครับผม ฝั่งที่เรายังไม่ได้เตรียมพื้นผิวเพื่อจะรีโค้ดนะครับผมก็จะเห็นได้ว่า ฝั่งเนี้ยจะโดนจอดตากแดดเนาะแดดก็จะโดนเยอะแล้วก็ความร้อนของเครื่องยนต์เลยเนาะจะนี่เลยครับ แต่พื้นผิวก็จะไม่ค่อยเนียนแต่ว่าความใสของแก้วอย่างตัวเนี้ยเราเตรียมพื้นผิวขั้นตอนแรกนะก่อนเราจะรีโค้ดนะครับแต่ว่าความมิติของการที่มีแก้วอยู่ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เยอะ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 มากๆเลยครับ เนี่ยใสมากเลยครับ โอเคครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงอะไรเลยเนาะเราต้องลง layer แล้วก็ลงตัวปกป้องชั้นแก้วอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขัดชิ้นงานทั้งอันเลยครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราขัดรอบคันใหม่อีกทีหนึ่งเลยก็จะลงน้ำยาให้ทางคุณลุงนะโอเคครับ ขอบคุณในการกดติดตามและก็การรับชมทาง Facebook นะครับผมขอบคุณครับศูนย์คิดที่คาของเรานะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องของการเคลือบแก้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมสอบถามโทรมาแล้วกันนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ